นายพิชิต สมบัติมาก อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเปิดเผยกับมติชนออนไลน์ว่า สาเหตุของการเกิดถนนสามเสนยุบตัวบริเวณหน้าวชิรพยาบาลลึก 50 เมตร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะน่าจะเกิดจากเหตุผลสำคัญ 2 ประการ โดยเบื้องต้นนั้นนะกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีชั้นดินเหนียวอยู่ประมาณ 20-30 เซนติเมตร โดยปกติจะไม่มีการยุบตัวแบบนี้เด็ดขาด ยกเว้นกรณีก็ 1 ก็คือกรณีที่มีการก่อสร้างเรื่องของรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วบังเอิญไปมีการไปเจาะ แล้วก็ทำให้ท่อประปา ซึ่งมีขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินเนี่ยรั่วหรือแตกจนทำให้มีน้ำขังในบริเวณชั้นใต้ดินจำนวนมาก จนทำให้เกิดเป็นโพรง แล้วก็ทำให้เกิดการยุบตัว หรือ 2 ก็คือกรณีที่ฝนตกหนัก แล้วทำให้มีการน้ำไหลลงไปอยู่ใต้ดิน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโพรง จนทำให้เกิดการทรุดตัว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสาเหตุสำคัญก็น่าจะมาเกิดมาจาก 2 เรื่องนี้เป็นหลัก แต่เบื้องต้นเท่าที่คุยกับทางกรุงเทพมหานครนั้น น่าจะเป็นในเรื่องของการเจาะทำรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วไปเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดพลาดไปโดนท่อประปาทำให้น้ำเนี่ยไหลแล้วก็ไปขังจนเป็นโพรงอยู่ใต้ดินมากกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องแก้ไขโดยด่วนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นอีก นี่คือความเห็นของอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี